Collect a Dragon Ball in Dragon Ball Adventure Island quest นี้นะคะมีปัญหานิดหน่อยนะ ตอนที่ตั้งแต่ quest เข้าจนถึงสามทุ่มสี่ทุ่มของตอนที่ทรายทำคลิปนะคะ ก็คือว่าเราจะต้องไปเล่นใน Creative ใช่ไหมคะ เลขเนี่ยมันก็บอกมา แต่ถ้าเพื่อนๆเอา หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด จุดๆๆตามนี้ไปใส่นะคะ มันจะไม่สามารถเข้า map ได้ทรายก็ลองไปหาข้อมูลใน Twitter ก็ได้เป็นเลขอีกแบบหนึ่งมา ซึ่งสามารถทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าของใครนะคะ ในเกมมันแก้แล้วก็สามารถไปตามที่มันขึ้นในเกมได้เลยทรายไม่รู้ว่านะตอนที่แบบคลิปมันออกไปแล้ว พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะแก้หรือยังนะคะ แต่ว่าถ้าใครดูคลิปตอนที่ทรายลงปุ๊บเลยเนี่ย แล้วก็ถ้ายังติดอยู่ทำตามทรายผ่านแน่นอนค่ะมา ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะว่าถ้าหากเกมมีการแก้ไขให้เพื่อนๆสามารถกดเลขตามใน map ได้แล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องมาแบบเดียวกับทราย คือทรายไม่แน่ใจว่าเกมมันจะแก้เป็นแบบไหนให้เลข หนึ่งเจ็ดเจ็ด เข้าได้ หรือว่าให้เป็น ห้าสี่ จุดๆๆเข้าได้นะคะ แต่วิธีการเข้ามันมีตามนี้นะคะ กดที่ change ก็คือ change ก็คือตรงนี้นะคะ ที่มันบอกว่าเรากำลังอยู่ในโหมดอะไร กดแล้วก็มาที่ Island Code นะคะ พิมพ์เลขตามนี้ ห้าหกสี่สอง แปดห้าสองห้า ห้าสี่สองเก้า นะคะ กด Enter นี่นะคะ Dragon Ball Adventure Island กด Favorite ไว้ถ้าต้องการเข้ามาทำหลายๆครั้งที่หลังนะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาเล่นก็กด Play แล้วก็เลือก Private Game นะคะ ถ้าไม่อยากจะเจอคนอื่นย้ำนะคะ ถ้าไม่อยากจะเจอคนอื่นก็ให้เลือกเป็น Private Game กด Play ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในแมปเพื่อไปทำ Quest กันต่อ Quest นี้เราจะต้องมาเก็บ Dragon Ball นะคะ วิ่งลงมา ดูตรงนี้ Quest Board เลี้ยวขวานะคะ มันแจ้งแล้วว่าต้องเก็บที่ตรงนี้แหละ อ่า แล้ว Dragon Ball อยู่นี่ วิ่งเข้าไปชนก็จะผ่าน Quest เลยค่ะ กดโอเค โอเค โอเค ไป ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำอีก quest นึงต่อที่ให้เก็บแคปซูลก็เก็บในนี้ค่ะ ให้ครบ หนึ่งร้อย อัน แต่ว่าถ้าเกิดอยากออกก่อนก็ได้ ส่วนวิธีการเข้าก็เหมือนเดิมตลอดนะคะ